เป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับสำหรับการเฉลิมฉลองครบรอบประจำปีของทางช่อง3นะครับโดยที่จะมีการเตะบอลนะครับรวมไปถึงการโชว์สุดประทับใจนะครับของเหล่าศิลปินดาราซึ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยปังมากโดยจะมีการแถลงข่าวมหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ55ปีในวันนี้นะครับพบกับการจับฉลากแบ่งทีมสุดสนุกนะครับพร้อมลุ้นกัปตันคนใหม่ว่าจะเป็นใครซึ่งคนแรกที่ปล่อยออกมาคือพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรส่วนอีกคนนึงคาดว่าจะเป็นพระเอกดังนะครับอย่างโป๊ปธนวรรธน์ล่าสุดนะครับพระเอกคนดังเนี่ยก็ได้มาชี้แจงนะครับว่าวันนี้ไปร่วมงานไม่ได้วันนี้ผมไม่ได้ไปร่วมงานช่อง3เนื่องจากผมมีอาการเจ็บข้อเท้ามากไม่สามารถเดินได้ครับขอโทษจริงๆขอโทษทุกคนด้วยแต่จะคอซูมไปในงานนะครับงานนี้นะครับก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างเสียดายนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงหนุ่มโป๊ปนะครับและส่งกำลังใจพร้อมบอกว่าให้หายไวๆนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งโมเมนต์นะครับที่แฟนๆต่างแชร์มิตรภาพอันสวยงามของนัทมีเรียและเต๋าสมชายขณะขึ้นร้องเพลงนะครับที่ร้านดังย่านแจ้งวัฒนะโดยมีบางตอนนะครับซึ่งสาวนัทเนี่ยกำลังร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรซึ่งมีเต๋าสมชายเนี่ยก็ร่วมร้องเพลงนี้ด้วยโดยในคลิปเนี่ยมีบางช่วงบางตอนนะครับทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันร้องนะครับเรียกได้ว่า inner มาเต็มมากงานนี้นะครับเมื่อแฟนเพลงเนี่ยได้เห็นคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับถึงมิตรภาพทั้งสองคนอาทิเช่นเหมือนอยู่ในยุคเวลาของสองคนนี้เลยขอบคุณเต๋าและครอบครัวที่ไม่ทิ้งนัทน้อยคนที่จะเลิกกันแล้วและกลับมาเป็นเพื่อนกันได้มิตรภาพที่ดีนั้นมีจริงๆรวมทั้งตอนหนึ่งนะครับเต๋าก็ได้อวยพรย้อนหลังให้กับนัทซึ่งนัทเนี่ยก็ยกมือไหว้นะครับและขอบคุณเต๋าและยังบอกว่าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปทานข้าวด้วยซึ่งนัทเนี่ยก็ได้อวยพรย้อนหลังแก่เต๋าด้วยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา